พี่มินก็นึกไม่ออกนะว่าเจมีไนน์กับปอนควรทำหน้าอย่างไรดี
เออ อืม ใครก็ทำผีก็ชีผม อ่ะโอเค สวัสดีสองหนุ่มนะครับส่งเสียงให้กับเจมีไนน์ปอน
สวัสดีครับ
มาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แล้วคือประเด็นคืออะไรปะตอนลงมา
เออ
เราเจอพนักงานที่ใส่ชุดเนี่ยพี่ต้องโทรไปบอกผู้ช่วยว่าอยู่ๆก่อนปล่อยตัวน้องลงมาช่วยบอกน้องหน่อยว่าเดินลงมาปุ๊บจะเจอพนักงาน SF ใส่ชุดแม่ชี
อืม
ไม่งั้นน้องอาจจะกลัวจนเราเริ่มงานไม่ได้
เออ
ใช่ครับแล้วเมื่อกี้นี้คือเดินลงมาอยู่เจมีไนน์บอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอย่างที่เห็นเปล่าผมก็บอกเห็นอะไรวะ ตอนแรก
ไม่มีใครบอกผม
ก็ไม่เห็นนะเพราะว่า
แล้วคือแบบเขากำลังจะเดินเข้าโรงเนี่ยแล้วผมก็เห็นระหว่างที่เขากำลังจะเกือบเข้าแล้วแล้วผมว่าอุ๊ย
เห็นป่ะ
ชิบหายแล้วกู
ชิบหายแล้วแล้วมันเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วมันก็บอกให้ผมว่าไปดูที่ไปดูที่นี่ก็อะไรวะ
ผมเดินเข้าไปเดินเข้าไป
เดินไปดูตกใจหมดเลย
สรุปเห็นเหมือนกันนะ
เห็นไหมสรุปเห็น
เห็นเหมือนกันครับ
โอเค
ไม่
เห็นเหมือนกันด้วยโอเค
600 คนตรงนี้เห็นเหมือนกันหมดด้วย
มีแค่สองคนใช่ไหม
แทงกันหน่อย
มีสองคนใช่ไหมครับ
หึ
ครับผมโอเคครับโอเค
นั่นไงนั่นไง
โอเคเจมีไนน์ปอนทักทายทุกคนหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับทุกคนครับทักทายนะครับ
สวัสดีครับ Hello what's up
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่คือมาบ่อยจนสนิทกันหมดละ <laughs> ก็ทุกคนทักทายกันแบบประมาณ
มาบ่อย เออว่าจะถามแต่เมื่อกี้แล้วในนี้มีใครที่มา Fan Screening ครั้งแรกบ้างฮะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากแล้วคนมาครั้งแรกเคยดูหนังผีเลยด้วย
อ๋อ เยอะเหรอเธอไม่เยอะ
ไม่แล้วคือ ครั้งแรกโดนหลอกมาดูหนัง horror เลยใช่ไหมคะสยองขวัญเลย
โอ้โหแล้วนั่งมาหน้าซะด้วย
สนุกไหมครับสนุกไหม สนุก
สองคนนี้เป็นไงบ้างให้รีวิวหนังให้ฟังหน่อยครับ
จำได้ผมว่าพยายามเอาโทรศัพท์แบบบังหน้าตลอดเลย
ใช่
บังหน้าตลอด
ใช่
แล้วมันมีขนาดมีจังหวะหนึ่งที่แบบขนาดไม่ดูนะแล้วเสียงเหมือนตกใจอ่ะสะดุ้งแล้วอุทานอ่ะ
อืม
ตลกอ่ะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยทุกคน
ปกติ
คือมันมีช็อตที่เปิดประตู
อุทานยังไง อ่าฮะ
แค่เสียงเปิดประตูก็เฮ้ย
อุ้ยตกใจหมดเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ โทรศัพท์เกือบร่วง
โอ้ อันนี้คือรีวิวหนังใช่ป่ะ
รีวิวว่าน่ากลัวจริงอะไร
รีวิวด้วย
อ่าโอเคเคยรู้ประวัติเกี่ยวกับหนังตระกูลนี้มาก่อนไหม
เงี้ยตก
โอเมน
น่าจะตระกูลเดียวกับเดอะนันป่ะครับ หรือเปล่า
ไม่จริงๆอันนี้คือโอเมนซึ่งเกิดไม่ทัน
ไม่น่าใช่
ครับ
ชัวร์ๆเพราะว่าหนังน่าจะโอ้โห
โอเมนี่หนัง
พี่มินยังไม่ทันเลยอะโอเมนอะ
ภาคแรกเนี่ยคือปี 1976
อันนี้คือภาคสอง
อันนี้ภาคสองครับ
อัน อันนี้คืออยู่ในจักรวาลเดียวกันแต่ว่าย้อนไปใหม่
ใช่ค่ะแต่นี่คือย้อนไปก่อนภาคแรกอีกนะใช่
คือภาคแรกตอนนั้นเนี่ยเด็กซาตานมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ภาคนี้ต้องการจะย้อนว่ามันกำเนิดขึ้นมายังไง
ใช
อ่า
่
โอ้
แต่พี่ว่าตอนเนี้ยน้องยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอ่ะเกี่ยวกับกำเนิดซาตาน
ไม่คือเห็นผมเห็น
ปิดตาอยู่
มันเป็นหมานี่ใช่ไหม
ผมจำได้เมื่อกี้ผมถามเจมีไนน์ว่า คือเมื่อกี้เด็กเด็กสรุปเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะที่เขาอยากให้เกิดมาหรือไม่อยากให้เกิด เพราะว่ามันจะปิดตาคือรู้แต่ว่าฟัง
อืม
sound effect คือตอนนั้นผมจำได้ผมพยายามจะเก่งพยายามจะหลับให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดหลับอ่ะมันจะทำให้หายกลัว ตอนนั้นผมจำได้ผมนอนอยู่มันมีจังหวะหนึ่งตุ้มมาสะดุ้งตื่นเลยนอนไม่หลับอีกเลย
เขาอยากให้เกิดผู้ชายมา
ก็ตอนนั้นที่เราถามเจมีไนน์ว่าอยากดูหนังอะไรใช่ไหมบอกอยากดูหนังผี
อืม
เออ
ว่าคุณเคยบอกเหรอ
ก็เนี่ยสมใจอยาก
แต่ผมจำได้ผมเคยบอกพี่มิ้นเหมือนกันว่าเออดูหนังผีไหม
เนี่ย
ได้ดูจริง
เอาจริงๆเพราะว่าทั้งสองคนเคยพูดเราก็เลยชวนมา
เออ
ขอบคุณนะครับ ให้คนกลัวผีทั้งสองคนมาดูหนังผี
เออปกติดูหนังผีกันบ่อยไหม
ดูหนัง ผมเป็นคนชอบดูหนังผีแต่ผมกลัวหนังผีงงไหมครับ
อ่ะกลัวแต่ว่าชอบดู
ไม่งงนะอ่ะ
ผมเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งให้ฟังคือตอนนั้นจำได้ว่าอยู่ป
ตื่นเต้น
.5 ผมดู ลัดดาแลนด์นะครับผมจำได้มีใครเคยดูลัดดาแลนด์ไหมครับ
อ่ะยังไงยังไง อ่
อุ้ย
อ่
ใช่ผมดู
า
า
ลัดดาแลนด์ขนาดดูแบบซื้อแผ่นซีดีมาดูแล้วดูกับครอบครัวทุกคนนะ
อ่ะ
ผมกลัวมากผมแบบวันต่อมาผมแบบไปโรงเรียนไม่ได้ไข้ขึ้นเลยเพราะว่าผมนอนไม่หลับ
ไข้ขึ้นเพราะดูลัดดาแลนด์
ไข้ขึ้นเพราะว่าคือเวลานอนอยู่แล้วเหงื่อมันออกแล้วมันเหมือนแบบมันกลัวซีนหนึ่งในลัดดาแลนด์คือกลัวแบบคนยืนอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ
อืม
อ่า
เลยกลัวใช่
ป .5 แล้วตอนนั้น กำลังแบบว่าจดจำพอดีเลยไง
จดจำแล้วมันก็แบบภาพติดตาเลยก็เลยหลอนไปประมาณวันสองวันนะครับ
อ่า
แต่ว่าตอนเนี้ยแข็งแกร่งแล้ว
อืมยังเหรอ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับคืนนี้ไม่รู้เลยว่าจะแบบจะนอนหลับไหมเออก็ไม่น่าเป็นไร
ไม่ไม่เพราะว่าต้องบอกว่าก่อนที่จะลงมาปอนเล่าเรื่องผีให้ฟัง
เออ
อ๋อครับ
เดี๋ยวมันจะยาว
อันนี้เป็น
เดี๋ยวมันจะยาวซึ่งเราก็บอกว่าอันเนี้ยถ้าให้ปอนเล่าอ่ะก็คือเราจะไม่ได้ทำอะไรกันเลย
อืม
เพราะว่าเรื่องมันยาวมากแล้วก็แบบสุดมาก
ใช่
สุดมาก
ใช่
เราก็เลยรู้สึกผิดนิดนึงที่ชวนน้องมาดูพอเรื่องหลังจากที่น้องเพิ่งเจอผี
อืม
เออ
ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยก็มีทุกคนดูเป็นเพื่อนไงเนี่ยเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้ปอนบอกว่าพี่ผมเล่าให้ฟังประมาณ5 นาที
ครับ
พอผ่านไป5 นาทีบอกพี่ประมาณ5 นาที
เลยอีกสอง
แล้วพอผ่านไป5 นาทีปุ๊บ
แล้วพอทีมงานตาม
พี่อีก2 นาที
เหลืออีก 2 นาที
ใช่
แล้วพอตามอีกรอบนึงเข้าตอนจบเลยด้วยกันนะครับทุกคน
อ่ะโอเคมากับเราวันนี้แน่นอนมี mission มานะครับ
ครับ
ใช่แต่ว่าจริงๆต้องอยากรู้ว่าสองคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับเลขหกบ้างไหม
นะฮะ เออมีไหมมีไหมมีไหม
เออเออ
ผมมี
คือ
ผมเกิดเดือนหก
อ่า
แต่ไม่ใช่วันที่หกนะ
อ่าแต่คุณเกิดเดือนหก
ครับ
เกิดเดือนหกเกิดเดือนหก
อ่ะ ปอน
ปอนมีไหมฮะ
ผมไม่ได้เกิดวันที่6ครับผมเกิดวันที่1แต่ว่าสงสัยแบบ น่าจะแบบอยากให้ได้ดูหนังผีอะแต่แบบ ผมอะเคยเล่นกับ ผมเคย
เดี๋ยว
ผมเคยเล่น
คุณมีอะไรเกี่ยวกับเลขหกบ้างก็ได้นะ
เฮ้ยเมื่อ เมื่อกี้พี่แขน
ไม่มีเลยเหรอ
ถามว่าอะไรวะ พี่แขนถามว่า เรามีอะไรเกี่ยวกับเลขหกป่ะ
เออใช่ใช่
อ่ะ
เออ
คือผมยังไม่ค่อย move on นะผมแต่ว่าผมเคยเลขที่หกมาก่อน
อ๋อเคยเลขที่หก
ใช่ใช่ ครับผม
อ่านี่ก็นะ
อ๋ออยู่โรงเรียนแล้วมีเลข
จริงเหรอเคยอ๋อ
ใช่เคยเลขที่หกใช่
ที่
จำเลขที่ได้ด้วยเหรอ
จำได้ครับจำได้
เออ
อ่า
เคยเลขที่หกครับผม
โอเคพี่มิ้นอ่ะ
โอ้
โอ้ย โอ้ยยากอ่ะ
อ่ายากซะแล้ว
เออ พี่เออต่อไปพี่จะไม่ถามอะไรเพราะอยู่แล้วเออจริงมันยากจริงอะ <laughs> ทุกคนนึกไว้นะคะทุกคนมีไหมเดี๋ยวเราจะสุ่มแล้วให้ตอบมีเหรอ
มีใครเกิดวันที่6เดือน6ไหมครับ
6 เดือนหกมีไหมคะ
นั่นไง อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าเธอก็มี sense เหมือนกันใช่ไหม
คุณมีสัญลักษณ์อะไรอยู่บนหัวหรือเปล่า
คุณมีสัญลักษณ์ 666วะเนี่ย
ในใครเกิดเดือนหก อุ้ยเจมีไนน์มีคนเกิดเดือนเดียวกับยูเยอะเหมือนกันใครเกิดวัน้ที่หกค่ะ
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ
อ่า
อุ้ย
เยอะด้วยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยก็เยอะก็เยอะ
เอาละ